สวัสดีครับทุกคนนี่ผมท่านชายเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลงแรงกับพี่สาวผมอีกเช่นเคย
แมทแล้วชายแมทปะ
แมทเลยพี่ครีมเมสซี่
เข้ากันเนาะ
เนียนเข้ากันเลย
เออ ไปงั้นเราไปเล่นกัน
<laughs>
ไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะร่วงแล้วทุกคนแต่เข้ากันอยู่
ศัตรู อุ้ยนั่นไงมาแล้ว
เขาเล่นทอมเซอร์ไม่ใช่ทอมสันนี่
อุ้ย เจาะครับเจาะให้พี่ครีมก่อนเข้าไปแล้วไปแล้วพี่ครีม
ไม่ เจาะอย่าเพิ่งเจาะเพื่อนดาวกับสองแล้วครับ
โอ้เหลือแต่สองคนอ่ะ
เขาเล่นปืนไอ้นั่นอะ อะไรนะ Desert Eagle นะเขามัดหัวเว้ย หน้าหัวคมๆหัวเราก็แพ้เป็นตัวดีครับ
โอ้เขามีตั้งสี่คนนุ่นเรามาสองคน
อัดตัวแล้วเหรอ ดูคนละฝั่งนะ
โอเคเราดูให้นั่งไงมาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ไอ้ชาย Desert เขางัดอีกแล้วยัดชายสับยิงสับยิง
อุ้ย
สับแล้วก็ล้มเลยนะ
เข้ามาแล้วพี่
เอาแล้ววะ
โอ้พี่คิมจัดการเขาได้
แล้วชั้นหนึ่ง
เออ
โอ้โห มา โหนาย เราไม่ลุกขึ้นมาหรอ นี่ เกมสองว่ากันไม่ใช่สิเกมสาม เขาไม่เรียกว่าลุกนายเขาเรียกว่ามาเกิดใหม่ โอ้เพื่อนเขาชอบเช็คว่ะ เพื่อความมั่นใจ
ตลอดพี่ครีม
เป็นไรไม่ว่ากัน มา เตรียมตัว
พร้อมแล้ว
เฮ้ย ปืนไม่แรงได้ไงวะปืนกับชุดนี่มันอันเดียวกันเลยนะเว้ยน้องชายมา
ใช่พี่ครีม
อย่างเฟี้ยวทุกคนเฟี้ยวไม่เฟี้ยวก็ทำสตูเลี้ยวเป็นกล่องไม่ได้โอ้เพื่อนไปมา โอ้เพื่อนเราเข้าไปแล้วดุๆแล้ว เพื่อนเปิดเราก็ตามกันไปเป็นกล่อง
ตามไปสิครับ
ยอกยอกยอกนะคนหัวเดี๋ยวเราไม่เป็นกล่องหรอก
นั่งก่อนนั่งก่อน
ได้ยินเสียง
อู้นั่นคนมาเขาแล้ว
อ้าว
เข้ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
น่าจะหลุด
เข้ามาแล้วพี่ครีมเข้ามาแล้วปั๊บ
เขาอยู่ไหน
อุ้ย ผมล้ม
เอ้า ไอ้ชายมายืนบังฉัน
อะไรพี่
ว่าจะกดสกายเลอร์โตกระดึบเข้ามามือเขาก็โดนหัวใจก็จุบโตแล้วเขาก็วู้
ฮะ
ไอ้ชาย
ขอโทษพี่ครีม
รู้เยอะนะไอ้น้องนี่ เป็นกล่องไม่พออยากลากเพื่อนเป็นด้วยโอ้อะไรวะ
บังเอิญพี่ครีม
เดี๋ยวใส่เกาะก่อนไม่ได้เพื่อความจุดและชนให้เราเฮ้ยเราจะมาโชว์ไก่ออกคลิปไม่ได้นะแล้วอะไรทุกคนไม่สร้างความเดือดร้อนให้เพื่อนแน่นอนเพราะว่าเรามาในโหมดทั่วไป 4v4 ทั่วไปเรารู้ว่าเราไก่ไง
ใช่ <laughs>
เรารู้ว่าเราไก่ไงทุกคนเราก็เลยเอ้ยมาทั่วไปกันเนาะแล้วก็ทำแบบถือโอกาสทำกิจกรรมไอ้นั่นแหละทุกคนที่มาเล่นเนี่ยกิจกรรมอะไรนะชายเห็นไหมที่เอาโทเค็น
ไปชุด อ๋อโอเค
ใช่โทเค็นเอาชุดไงโทเค็นเอาชุดวันเด็กอะแจกฟรีทุกคนชุดอย่างสวยทุกคนพี่ชอบของฟรีนี่มันดีจริงๆแล้วก็ดีมากด้วย
จริง
พูดอีกก็พูดอีกอะไรมาพูดอีกก็พูดอีกพูดแล้วก็พูดอีก
<laughs> ข้างล่างข้างล่างพี่คิม
ลงแล้วครับ
ไป ลงแล้ว
โดดแล้วนี่ดิ
ไปครับวิ่งเลย
ไหนล่ะ
นี่ไงหรือเปล่าเจาะครับซ้ำก่อน
เต็มอยู่กับเพื่อนมา อ้าว อ้าว
เพื่อนเพื่อนพี่คิมเพื่อน
ไล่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  ไม่โดนช้าคุณชาย จ้า
ล้มล้มล้มคนล้มแล้วอุ้ย
โอ้ เลือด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 ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเจ้าวิอ่ะ
อ้าว
เฮ้ยไม่นะ ซอยเข้าแน่เออยิงยิงพัน
ไปสู้เอาเลย ล้มแล้วล้มแล้วลงมาได้เลย ลง <laughs> มาได้เลย
อะไรวะ ดาวอยู่ข้างล่าง อ้าวเขามีเหรียญชุบตัวเองได้เอาอีกแล้วพี่ชอบพูดว่าเหรียญตลอดเฮ้ย
ลุกได้ไหมพี่คิมลุกได้ไหม
น้องพี่ลุกได้ตั้งนานแล้วหนูพี่ถึงนี่แล้ว
อ๋อ เหรอ
อุ้ย ปืนนี้เราไม่เล่นเรา ม่วงไงเราฟ้า
ผมต้อง
พี่หาก่อนนะปืนอะไรจะขึ้นฟ้าบ้างวะ ส่วนมาก skin ปืนพี่จะมีแต่ม่วง ม่วงเลยไอ้นี่นับว่าฟ้าไหม
หืม
ม่วงแจ๋เลย
<laughs>
เอาแค่นี้ก็ได้ละ
ไงผมก็แค่นี้เหมือนกันพี่คิม
นี่ไงสองกระบอกของใครไม่รู้
<laughs> เก็บเลยพี่คิม
เซ็ตโจร เฮ้ยพี่ยังพี่ได้กี่คิวแล้ว คิวหนึ่งคิว
โอ้หนักเลยพี่คิม
ไม่เป็นไรใช่ อย่าไปซีเรียส
ข้างหน้าเลยพี่คิมคู่เขาอยู่ด้วยกันนั่นน่ะ
ใช่หมดแรง อุ้ยเขาลัดหัวคมๆใช่เมื่อกี้
แต่ไง มาแล้วเข้ามาแล้วพี่คิม
ลู ดลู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 ดให้หมดไหม ลูดนี่เขาไม่ออกมาก็ลูดโชว์ บอกเขาว่าเรามีปืน
เออ
มาในแค่มาในแค่
ว้าว
ออกมาในแค่มาถึงตรงนี้เลยในแค่ ได้ยินเสียงในแค่แต่บุกได้คนล้มก็ซ้ำไป
เอ้ย ข้างหลังพี่คิมข้างหลังพี่คิม
ซ้ำไปตรงไหนคะ ว้าวเขาอยู่กับดิฉันเลยค่ะ
ล้มครับล้มครับ
ว้าวว้าวล้มค่ะล้มค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะซ้ำเขาก่อนคิดว่าตัวเองเล่นลูกซองกระโดดใส่ เฮ้ยอย่านั่งสิล้ม
เอ้ย
นายเอาครับ
อุ้ย
โอ้ ยสกายเลอะอ้าว
เขาชนะ อ๋อ
ชนะ อะไรวะ เราดิเราชนะ
อ๋อเรา
อุ้ย3-2แล้วถ้าเราชนะเกมนี้ก็คือจบนะคะ อย่าพูดเรื่องตัวเองคิดเกิน
<laughs>
ทุกคนไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องซีเรียสอยู่ไปนานๆทุกคนจะรู้ว่านิสัยที่แท้จริงของแม่ค้าเป็นยังไง หยอกนะคะ ถึงแม้จะเป็นความจริงที่หยอกก็เถอะ เรานี่มันลวน
อัพเกาะก่อนอัพเกาะก่อนซ่อมเกาะก่อน
ระบบลวน พี่ซื้อใหม่เลยจ้าคนมันรวย
ฮะ โอ้มันรวยไงพี่ครีม
อยู่แล้วไม่ซื้อได้ไงเกาะเปิด
<laughs> ซ่อมเบิดหลายอยู่นั่นน่ะ
หลายบาทอยู่200รู้
เออเพลง
ซ้อม
ซื้อใหม่ดีกว่าพี่ครีม
ออกมา 200ซื้อใหม่ก็1,000อ่ะซ่อมดีกว่าเลย
เอ้า ไงเป็นงั้นเหรอพี่ครีม
1,000หรือเปล่าไม่รู้ถ้าจำไม่ผิดนะ
เขามานะ
พี่ไม่ชอบดักแบบนี้วะหูพี่ไม่พี่ต้องวิ่งพี่วิ่งอ้าว
<laughs> โอ้ยตลอดนิ่งไม่ได้นะไง
ดาวไปดาวไป
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ข้างหลัง อย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ย
เพื่อนไม่ใช่หรือ
ไม่ไม่ไม่เห็นไหมน่ะ
อ๋อเห็นแล้ว อุ้ยปืนนี่ดีนะทุกคนแบบลูดได้แบบ ไม่ดิ้นไม่กระเตื้องเลยแบบ โอ้โหไม่มีการ
ยังไงออกมาแล้วออกมาแล้ว
เขาโพสต์อยู่ฝั่งนี้
เฮ้ยเกือบแล้วสู เห็นไหม
ยืนโง่รอเลย สักปืน
เขาไม่ออกก็เป็นลง
เพื่อน โอ้ยชนะแล้วทุกคนไปละพอละเออ ว่าจะมาเล่นปืนไอ
คิดคู่
เออ คิดคู่โชว์มันหลายเกมไม่ไหวหรอกไม่ไหว ก็เลยเอานี่ไปก่อนแล้วกันนะยา บัดได้แล้วดึกแล้วบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ครับ
บ๊ายบาย